หลังดิน อยากให้รู้ให้เพื่อนทุกคนได้ฟังได้ยิน มันหลังดินในความรู้สึกที่ตื้นตันใจ ไม่ว่าวันไหนเราจะไม่ลืมกัน จะมีเรามีนายมีฉันตลอดในหัวใจ ไม่ว่าเวลา จะเดิน เท่าไร ที่มีในใจไม่มีวันลบเลือนพร้อมกันดังๆครูคอยสอนคอยเตือนให้เราได้ วันข้างหน้า พระคุณเจ้าฟ้า ให้มา หมดทั้งกำลังกายคำปรึกษา ข้อคิดให้สิทธิ์ทุกคนได้ เราทั้งหลายจากใจ ขอบคุณครูทุกคน ถึงวันนี้วันที่พวกเราต้องร่ำลา โอ้เพื่อนจ้าน้ำตามันจะไหลหลั่งดิน อยากให้รู้ให้เพื่อนทุกคนได้ฟังได้ยิน มันลังดินในความรู้สึกที่ตื้นตันใจ ไม่ว่าวันนี้วันไหนเราจะไม่ลืมกัน
กอดเลยกอดเลยพอแล้วกอดกันด้วยเร็ว
จะมีเรามีนายมีฉันตลอดในหัวใจ
กอดกันเลยกอดกันเลย
ไม่ว่าหนทางที่เดินมันจะไกลแสนไกล ความห่วงใยที่มีในใจไม่มีวันลบเลือน ครูคอยสอนคอยเตือนให้เราได้ วันข้างหน้า พระคุณเจ้าฟ้า ให้มา หมดทั้งกำลังกายคำปรึกษา ข้อคิดให้สิทธิ์ทุกคนได้ เราทั้งหลายจากใจ ขอบคุณครูทุกคน มาอาบคุณครูด้วยใจ ฉันรู้และเข้าใจวันนี้ว่าเราต้องลาจากดังๆพร้อมกันเลยฉันรู้และเศร้าใจวันนี้ที่เราต้องแยกไกล สิ่งใดทิ่มแทงกายใจขอเราให้อภัย น้ำตาที่รินไหลแทนความจริงใจห่วงใยกันโชคดีทุกคนนะครับ คราใดที่เหงา เธอเคยมีเรารอรับฟัง เราพบกันเลยคราใดที่หนาวไออุ่นรักเราถึงเธอพลัน เธอเราและฉันจะรอคอยฟังทุกเรื่องราว ทุกๆข่าวคราวชื่นบ้านหรือจะทุกข์ทรมานขอให้แบ่งปันดังพร้อมกันครับไปเถอะนะ เพื่อนคนนี้ไม่เป็นไร แม้ต้องจากแสนไกลเป็นพันใหม่จะยังมั่นคง โลกดุนยานี้ จะสิ้นไปโลกหน้ายืนยง สู่ทางเที่ยงตรง ขอจงมุ่งมั่นศรัทธา ผู้ชายร้องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบฉันรู้และเข้าใจวันนี้ว่าเราต้องลาจากฉันรู้และเศร้าใจวันนี้ที่เราต้องแยกไกล สิ่งใดทิ่มแทงกายใจขอเราให้อภัย น้ำตาที่รินไหลแทนความจริงใจห่วงใยกัน คราใดที่เหงาเธอเคยมีเรารอรับฟัง คราใดที่หนาวไออุ่นรักเราถึงเธอพลัน เธอเราและฉันจะรอคอยฟังทุกเรื่องราว ทุกๆก้าวคราวชื่นบ้านหรือจะทุกข์ทรมาน ให้คิดถึงกันดังๆพร้อมกันไปเถอะนะ
ไปร้อนอ่ะซี
เพื่อนคนนี้ไม่เป็นไร แม้ต้องจากแสนไกลเป็นพันใหม่จะยังมั่นคง โลกดุนยา จะสิ้นไปโลกหน้ายืนยง สู่ทางเที่ยงตรง ขอจงมุ่งมั่นศรัทธา อีกหนึ่งครั้งนะครับร้องอีกหนึ่งครั้ง ถึงวันนี้วันที่พวกเราต้องรำลา โอ้เพื่อนจ้าน้ำตามันจะไหลหลั่งริน อยากให้รู้ให้เพื่อนทุกคนได้ฟังได้ยิน มันหลั่งรินในความรู้สึกที่ตื้นตันใจ ไม่ว่าวันนี้วันไหนเราจะไม่ลืมกันดังๆเลยจะมีเรามีนายมีฉันตลอดในหัวใจ ไม่ว่าหนทางที่เดินมันจะไกลแสนไกล ความห่วงใยที่ ในใจไม่มีวันลบเลือนดังๆครูคอยสอนคอยเตือนให้เราดีในวันข้างหน้า ดังพระคุณเจ้าฟ้า ให้มา หมดทั้งกำลังกายคำปรึกษา ข้อคิดให้สิทธิ์ทุกคนได้ เราทั้งหลายจากใจ ขอบคุณครูทุกคน มาเอาคุณครูด้วยใจตอนนี้พร้อมกันอีกหนึ่งรอบหนึ่งรอบสุดท้าย ฉันดูแลเข้าใจ วันนี้ว่าเราต้องลาจากฉันดูแลเศร้าใจ วันนี้ที่เราต้องแยกไกล สิ่งใดที่แทงกายใจขอเราให้อภัย น้ำตาที่รินไหลแทนความจริงใจห่วงใยกัน ให้กระหึ่มข้าใดที่เหงาเธอเคยมีเรารอรับฟัง คราใดที่หนาวไออุ่นรักเราถึงเธอพลัน ดังเธอเราและฉันจะรอคอยฟังทุกเรื่องราว ทุกๆข่าวคราวชื่นบานเดือจะทุกทรมาน ขอให้แบ่งปัน3 2ไปจะนะเพื่อน
พี่แอนอยู่ฝั่งนู้นพี่แอนผู้ชาย ไปมองดูที่ล่ะ
ขอจงมุ่งมั่นศรัทธาวันมอฉันดูแลเข้าใจ วันนี้ ต้องลาจากดังๆให้เกินเลย เศร้าใจ ที่เราต้องแยกไกล ดังสิ่งใดทิ่มแทง น้ำตาที่รินไหลแทนความจริงใจห่วงใยกัน คราใดที่เหงาเธอเคยมีเรารอรับฟัง คราใดที่หนาวไออุ่นรักเราถึงเธอพลัน เธอเราและฉันจะรอคอยฟังทุกเรื่องราว ทุกๆข่าวคราวชื่นบานหรือจะทุกข์ทรมานให้คิดถึงกันสุดท้ายแล้วไปเถอะนะเพื่อนจ้าเพื่อนคนนี้ไม่เป็นไร แม้ต้องจาก สู่ทางเที่ยงตรง ขอจงมุ่งมั่นศรัทธา ขอสิ่งดีๆให้พ้องเรายาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร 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 ลำดับต่อไปขอเชิญท่านอิหมัมมาดุอานะครับขอเชิญครับ
หม่ำมาแล้วทำไมไม่นั่งเหรอ?